เอาข้อมูลของยูเนสโกเขาว่ามาเนี่ย เขาบอกว่าวันนี้โลกเรียนทำถ้าทุกคน สร้างต้องเข้าใจเชื่อมโยงไปด้วยใช่ไหมรักษาต้นน้ำป่าเปิดกว่าอย่างอื่นทั้งหมดในโลกใบนี้ ถ้าเราสร้างคุณจากผลลงมา 7,000 เท่าไหร่นะ ตกมากว่า 7,000 ล้านนะ เหมือนรู้ว่ามันต้องสะอาดทุกวันอ่ะเพราะให้ลูกกินไปแล้วไง ตายไปเหลือร้อน น้ำสะอาดเหมือนโดนใจ เพราะมันใกล้เคียงกันหมดอ่ะเรื่องอะไรแกนนำในเรื่องของการพัฒนาให้ผู้คนเข้าถึงน้ำสะอาด
ขอมอบของที่ระลึกให้อาจารย์น้องค่ะ
ให้กินน้ำประปานะที่บ้านผมก็กินน้ำปลานะไม่ได้ เอาน้ำประปามาต้มเก่า
ลูกๆตามจุด
รุ่นเก่ารุ่นใหม่มาแล้ว สิ่งที่ต้องเรียนรู้ไงเข้าใจไหมสร้างกระบวนการคิดกระบวนการเรียนรู้ทั้งวันหน้าเราจะได้คิดเป็นคิดเก่งออกมาไง ที่ เท่าไหร่เนี่ยลูก ครับผม สั้นเท่าไหร่ สารยาว 210เหรอ เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวมันยืดเองอัตโนมัติ นิเทศบ้างศิลปศาสตร์บ้างอะไรบ้างพวกนี้มันนับวันเยอะขึ้นนะครับผู้ชายต้องเป็นหลักของครอบครัว
จุดนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะคะที่จะ
ดูแลผู้หญิงเขา หรือผู้หญิงดูแลเราอะ นี่แหละคือคนรุ่นใหม่ เก่ากันแล้วอีก แต่วันนี้มัน21แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้อง